สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ สอง เจ เจ Channel นะฮะ กับ นี่คืองานเปิดตัว นวัตกรรมใหม่จาก BOMAG นะครับ รอบนี้จะเป็นการโชว์ของมอเตอร์ไซค์นะครับ มอเตอร์ไซค์นี่ไม่ใช่ของ BOMAG นะครับ เป็นงานโชว์เครื่องจักรทำถนนนะครับ เครื่องจักรงานก่อสร้างนะฮะ เป็นรถบดรถ บดล้อหนามล้อเรียบรถบดสั่นสะเทือนนะครับ ของแบรนด์จากประเทศเยอรมนีนะฮะ เยอรมัน สีเหลืองสดใสสวยงามนะฮะ กับแบรนด์ BOMAG นะครับ อ่ะมาดูพี่มอไซค์กันบ้าง จะจะยกล้อ ตีลังกาโชว์หรือเปล่าอ้าวโหย สุดจัดนี่ เป็นไงฮะ โชว์ลีลาขั้นเทพนะครับ ข้างหน้านั้นน่าจะเป็นรถบด เอ่อยี่สิบห้าตันนะครับยี่สิบห้าตัน ฝั่งซ้ายมือนะครับเป็นยี่สิบห้าตัน ล้อตุ่มนะครับ อ่ะ คัน นี้จะเป็น
Ladies and gentlemen, this is the showdown of the BOMAG Innovation Days Demo
กึ่งบดกึ่งเกรดนะครับ จะเป็นล้อ ล้อหนาม แม่จะโชว์
twenty twenty-three,
อย่าบอกจะดัน นะ
the V C seven seven three.
จะดันหรือจะเหยียบอ่ะ รอชมกันจะมีผานหน้านะครับ ข้างหน้า เป็นรถบดล้อหนามสี่ล้อเหล็กนะฮะ ใบมีดปรับได้นะครับ โอ้โห โอ้ท่านผู้ชม แม่น้ำหนักของเขานี่ อืมถ้าเป็นเจอรถเราในถนนนี่ ไม่เหลือชิ้นดีนะครับ ไม่เหลือ ไม่เหลือซากเลยนะฮะ โดนเหยียบแบบนี้ โอ้โหเสียดายรถเก๋งนะครับสามคัน โอ้เฮ้ยเฮ้ย เออ เออ โอ้โหโอ้โห โอ้ไม่กลัวคว่ำเลยนะครับ น้ำหนักนี่กี่ตันเนี่ย โอ้น่าจะสามสิบตันได้นะด้านยี่ ยี่สิบสามสิบตันนะฮะ น่าจะพอๆกับแมคโครนะฮะคันนี้ โอ้โห โอ้โห รถบดตัวนี้จะเป็น พร้อมใบมีดด้านหน้านะครับผ่านเกรดด้านหน้า เป็นบดไปด้วยเกรดไปด้วยได้นะครับ สิ่งอุปสรรคกีดขวางข้างหน้านะครับเราจะ ใช้เกรดไปได้นะครับ แม่ เละเป็นโจ๊กเลยครับลาบเป็นหน้ากอง ขึ้นไปเหยียบทีเดียว ฝรั่งร้องโอ้โหเลยนะ อ่ะ